สวัสดีเพื่อนๆคนรัก ไก่ต่อนะครับ วันนี้ วันนี้พามาดูไก่ป่านะครับ ตัวอยู่ฝั่งโน้นนี่ไก่ป่านะครับ ไก่ป่าเหลืองนะครับตัวนู้น ตัวนี้เป็นไก่ป่าแดงครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ
เชื่องสุดๆเลย
เชื่องมากนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น เอฟ สอง ครับสายเหลืองครับ เอฟ สอง ความหวังของปีนี้นะครับ ตัวที่นู้นตัวไก่ป่าเหลืองนะครับ ปีหน้านี่น่าจะมีเหลืองๆมาให้เล่น มาให้ดูกันนะครับ ใส่แม่ไก่ไป สามสี่ ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ยังไม่ขันนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ขันเลยนะครับ นี่ครับ ขนยังไม่สุดครับ ยังไม่อยากขัน ไม่ใช่ ยังไม่ยอมขันครับ หางยาวมากตัวนี้ นี่ครับ